ต้องขอเตือนเพราะว่าล่าสุดเนี่ยไปเจอผู้ป่วยชาวมองโกเลียติดเชื้อกาฬโรคต่อมน้ำเหลือง หลังจากไปกินตัวมาร์มอตนะคะคุณแม่
เป็นยังไงอะตัวมาร์มอต
มันหน้าตาน่ารักมากเลยแบบนี้นะคะ
อ๋อตัวนี้มันเหมือนกระรอกบ้านเราอะนะ
เหมือนทั้งกระรอกเหมือนทั้งนากนะคะ
เออเออเหมือนหน้าก็เหมือนเนาะเออเออเออใช่ใช่
เหมือนหลายอย่างเลย แต่เขาไม่ใช่สัตว์ที่จะเอามารับประทาน
โอ
กินไม่ได้คือกินแล้วอันตรายนะคะเพราะว่าทางด้านของหมอแล็บแพนด้าเนี่ยนะคะเพจชื่อดังเลยได้ออกมาโพสต์เตือนอย่าไปกินสัตว์แปลกๆมันอันตรายระบุนะคะว่ามองโกเลียไปพบผู้ป่วยกาฬโรคต่อมน้ำเหลืองหลังจากไปกินตัวมาร์มอตนะคะหรือว่าเขาเรียกว่ากระรอกขนาดใหญ่คุณแม่
้ อือหือ อืม
ศูนย์โรคติดต่อจากสัตว์สู่คนแห่งชาติมองโกเลียออกมายืนยันพบผู้ป่วยติดเชื้อกาฬโรคต่อมน้ำเหลืองนะคะหลังจากไปกินเจ้าตัวมาร์มอตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้กินแค่เพียงคนเดียวนะคะยังมีผู้สัมผัสอีก5คนแล้วก็ทั้งหมดถูกกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวมาร์มอตถือเป็นกระรอกขนาดใหญ่ค่ะเป็นสัตว์กินพืชหน้าตาน่ารักน่ากอดนะคะหมอแล็บบอกนะคะว่าแต่ก็ไม่วายนะน่ารักแค่ไหนก็ยังถูกคนจับไปกินว่ากันว่าคนในมองโกบางกลุ่มนะคะเขาเชื่อว่าเนื้อเนี่ยถ้าหากว่าเป็นเนื้อแบบดิบๆแล้วก็ไตของมันเนี่ยนะคะเป็นยา
อืม อืม
แล้วก็ดีต่อสุขภาพแต่ว่าโรคกาฬโรคเนี่ยเป็นโรคติดต่อที่ มันอันตรายอาจถึงตายได้เลยนะคะจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่าเยอร์ซิเนียเพสติส
อืม
คนที่ติดเชื้อนะคะ เชื้อเยอร์ซิเนียเพสติสเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการคือป่วยหลังจากติดเชื้อกาฬโรคต่อมน้ำเหลืองไปประมาณ 2-6 วันอาการเริ่มต้นจะมีไข้หนาวสั่นปวดหัวปวดกล้ามเนื้ออ่อนเพลีย
อืม
ต่อมน้ำเหลืองบวมแล้วก็จะรู้สึกเจ็บค่ะ
จ้ะ
จากนั้นนะคะ กาฬโรคเนี่ยยังมีผลต่อปอดทำให้ไอเจ็บหน้าอกหายใจลำบาก ถ้าหากว่าไม่รีบรักษาจะทำให้เชื้อแพร่กระจายไปยังอวัยวะส่วนอื่นๆเข้าสู่กระแสเลือด
อืม
ทำให้เนื้อเยื่อถูกทำลายอวัยวะล้มเหลวสุดท้ายคือเสียชีวิตได้เลยและที่สำคัญนะคะคนสามารถติดกาฬโรคได้จากการถูกตัวหมัดที่มีเชื้อแบคทีเรียตัวนี้มากัดนะคะสัมผัสกับสัตว์ที่มีเชื้อหรือสูดหายใจเอาฝุ่นละอองฝอยจากการไอจามของคนหรือว่าสัตว์ที่มีเชื้อเข้าไปส่วนศพของผู้เสียชีวิตจากกาฬโรคยังสามารถแพร่เชื้อสู่ผู้อื่นได้นะคะผ่านการสัมผัส อย่าฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกินสัตว์แปลกๆเพราะว่าอาจจะติดเชื้อได้อันตรายถึงชีวิตจริงๆนะคะ
อืม